สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kanya Gaming นะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม Project Hospital ใน อี พี ที่สองนะคะ เรามาสร้างโรงพยาบาลของเรา วันนี้เราคิดว่าเราน่าจะได้ทำเป็นห้อง ไอ ซี ยู เนาะ แล้วก็เกี่ยวกับแผนกฉุกเฉินที่นอนสังเกตอาการอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค มาถึงเป้าหมายเราก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป้าหมายของประกันภัยเสร็จสมบูรณ์แล้ว รักษาคนไข้สิบคนต่อวัน รางวัล สามหมื่น เงิน เงินสนับสนุนจากรัฐเนาะ โอเค quest ต่อไปก็คือ รักษาคนไข้ สิบห้า คนนะคะ เปิดคลินิกที่แผนกเฉพาะทางได้ อ๋อ เปิดคลินิกที่แผนกเฉพาะทางใดก็ได้เนาะ หนึ่งที่ แล้วเราก็จะสำเร็จ quest นะคะ อืม แผนกเฉพาะทางเอาเป็น ศัลยกรรมดีไหมอะ เอาศัลยกรรมก่อนก็ได้ แผนกเฉพาะทางหนึ่งที่ งั้นเปิดตรงนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นศัลยกรรม แล้วก็จุดพักรอเนาะ อย่าลืม อย่าลืมจุดพักรอ โอเค เป้าหมายสำเร็จแล้ว ก็ได้การนอนที่ห้องฉุกเฉินเนาะ เอ่อ บัตรคิว บัตรคิว อ๋อ เราต้องสร้างเป็นที่อันนี้เนาะ เขาเรียกว่า เอ่อ ที่สังเกตอาการ เดี๋ยวหัวหน้าแพทย์เอาเป็นคน คนไหน เอ่อ คนนี้ โอเค เขาบอกว่า quest quest ให้ทำอะไรบ้างนะ เปิดการนอนรักษาที่ฉุกเฉิน อ๋อ ที่แผนกฉุกเฉินเนาะ เดี๋ยวสร้างไปอีกแล้วกัน รถพยาบาลจะมาจอดตรงนี้เนาะ ถ้าเราตกตกแต่งเยอะอะไรประมาณนี้ก็จะได้แบบเอ่อดาวด้วยนะคะ ก็จะเกี่ยวกับความสุขของพนักงานอะไรประมาณนี้เนาะ ความน่าอยู่ของห้องห้องนั้น หรือความน่าอยู่ของแผนกอ่าหรือความน่าอยู่ของแผนกนั้นนะคะ อันนี้ห้องเก็บอุปกรณ์อ่า เดี๋ยวเราต้องสร้างห้องรวมแพทย์แล้วก็ห้องรวมพยาบาลด้วยนะเนี่ย ต้องขอเติมความจริง อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค ห้องฉุกเฉินห้องฉุกเฉินสองห้อง เตียง พื้นที่มีน้อยค่ะใช้สอยอย่างประหยัดนะจ๊ะ เงินเหลืออยู่ อืมไม่ได้เลย ห้องนี้ พื้นที่มีน้อยจริงๆถ้าสอยอย่างประหยัดนะคะโอเคทำได้ อันนี้เครื่องตรวจ โอเคแล้วก็ประตูเนาะทางเข้า ห้องฉุกเฉิน โอเค ก็ประตูนะคะ เราต้องสร้างเป็นห้องโรงพยาบาลห้องห้องห้องพยาบาลแล้วก็ห้องแพทย์ โอเคสร้างเก้าอี้ค่ะโอเคสร้างเลย โอเคสีก็พอ โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาจ้างคนกัน เขาต้องการเท่าไหร่ หนึ่งคน ตอนกลางคืน อ่ะ แล้วก็แพทย์ประจำหน่วยฉุกเฉินนะคะ วิสัญญีแพทย์ โอเค quest สำเร็จแล้ว นี้ตอนกลางวัน อ่ะ โอเค ตอนนี้แผนกเราก็มีเยอะแล้วเนาะ คนไข้เรายังมีน้อยอยู่นะคะ ยังมี ยี่สิบ คนอยู่ เดี๋ยวก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าแบบชื่อเสียงเรามีเยอะอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกัน อ้าว อ๋อ อันนี้เพิ่งวันที่ วันที่หนึ่งเนาะ วันแรก วันแรกก็สร้างอะไรไปเยอะแหละ วันที่หนึ่งอยู่ ตอนนี้เงินเหลือ หกหมื่น กว่าเอง เราก็รอตอนเช้านะคะ รักษาคนไข้ สิบห้า คนต่อวันกับรักษาคนไข้ ยี่สิบ คนต่อวัน ที่ฉุกเฉินเนาะ เดี๋ยวสร้างที่กินน้ำให้เขาก่อน ตู้กดน้ำดื่ม อ่ะ แล้วก็ตู้กดเครื่องดื่มอัตโนมัตินะคะ ถังขยะด้วย เพื่อความสวยงาม อ่ะ ตอนนี้ก็รอตอนเช้า อ่ะ อยู่ที่ตีสองนะคะ ช่วงวันแรกก็จะไม่มีคนไข้ตอนกลางคืนเท่าไหร่นะ ไม่มีเลยแหละ ไม่น่าเปิดแผนกกลางคืนก่อนเลย เปลืองเงินเสียเปล่า เดี๋ยวมาดูสถิติกันนะคะ โอเค รับ quest มา โอเค คนไข้รายแรกของเรามาแล้ว เขาเป็นอะไร เขาคันที่ตา ตาแดง โอเค แล้วก็ตรวจร่างกายเขาไป วัดอุณหภูมิว่าเป็นไข้ไหม อันนี้เราสามารถแบบ ทำเองก็ได้เนาะ หรือว่าอยากให้แพทย์ทำก็ได้ คาดว่าเป็นอะไร ผื่นที่ตัวด้วย ผื่นแพ้สัมผัส โอเค ก็ให้ยาเข้าไปนะคะ ยาแก้แพ้ มาเอายาแก้แพ้จ้า คาดว่าคนไข้จะมา สิบห้า คนนะคะ อันนี้ก็คือคาดว่าจะมานะคะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่คาดว่าจะมาสิ คนไข้ที่ต้องการรักษา อันนี้ต้องการรักษานะคะ แต่คนไข้สูงสุดจะอยู่ที่ประมาณนี้ ยี่สิบเอ็ด คน โอเค แล้วหมอเราก็จะเวลอัพไปเรื่อยๆเนาะ ดาวอัพ แล้วก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนการความเชี่ยวชาญอะไรแบบนี้ได้นะคะ ถ้าความเชี่ยวชาญเต็มเนาะ ถึงกะเช้าแล้วค่ะ เขาก็จะเปลี่ยนกะนะคะ กะกลางคืนก็จะไป ก็จะกลับบ้าน ได้เงินมาสามร้อยยี่สิบนู่น แต่ถ้าเป็นการผ่าตัดอะไรแบบนี้ก็จะได้เงินเยอะมากนะ สี่พัน ห้าพัน โดยประมาณ บางทีก็อยู่ที่ พันต้นๆก็ถือว่าเยอะเลยนะ ต่อคน ต่อคนคนหนึ่งอะ ถ้านอนโรงพยาบาลเนาะ ผู้ป่วยหนัก ไอ ซี ยู เรายังไม่สามารถสร้างได้ใช่ไหมอะ อ๋อ ใช่ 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 ยังไม่สามารถสร้างได้ หรือยังไง เอาสร้างได้แล้วนี่ ไอ ซี ยู เราสร้างได้แล้วเหรอ น่าจะนะคะ น่าจะสร้างได้แล้ว ไอ ซี ยู โอเค เร่งสปีดต่อไป ถ้าเราสร้าง ไอ ซี ยู นะ เราต้องหมดเงินเยอะมากแน่ๆเลย คนไข้นอนโรงพยาบาลไม่ได้ ตายแล้ว คนไข้คนแรก อืม งั้นให้เขา นอนแบบอะไรดี ไอ ซี ยู เหรอ ถ้าสร้าง ไอ ซี ยู มันต้องสร้างแบบนอนโรงพยาบาลแบบแผนกทั่วไปด้วยอะ ต้องใช้เงินเยอะมากอะ ต้องกู้เงินนะ เอาจริง งั้นก็ ไอ ซี ยู ก็ได้เนาะ เดี๋ยวไปสร้างชั้นสอง โอเค สร้าง ไอ ซี ยู ก็ได้ เดี๋ยวไปกู้เงินมา กู้เงินมาสร้าง โอเคค่ะ เราสร้างไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ห้อง ICU เดี๋ยวเรามาจ้างพนักงานกันเลย โอเค พยาบาลสักสามคน อ่ะ เอาสองคนก่อนดีกว่า ยังไม่เยอะหรอกคนไข้ ค่อยเอาเพิ่ม โอเค อ่ะ โอเคค่ะ มา เปิดแผนกได้ยัง เปิดแผนกเรียบร้อยแล้ว อ๋อ ลืมสร้างห้องน้ำ อ่ะ ห้องน้ำให้เขาสักนิดนึง ฉันลืมทำห้องน้ำ โอเค เรียบร้อย โอเค คนไข้ไม่สามารถรักษาได้เนาะ คนนี้ที่เขาบอกว่าอยาก อยากนอนโรงพยาบาล โรง โรงพยาบาลอื่นเขาก็จะมารับแทนนะคะ เขาเป็นอะไรมา คออักเสบ โอเค ปลดล็อกการรักษาในโรงพยาบาลละ เดี๋ยวเราจะมา อุ้ยเงินไม่มี ทีแรกว่าจะสร้างเป็นห้อง ห้องผู้ป่วยหนักกับผู้ป่วยเบาเนาะ ห้องพักธรรมดากับห้องผู้ป่วยหนักอ่ะ ว่าจะสร้างสองอันนั้นนะคะ แต่ว่าเงินไม่พอแล้ว ไม่อยากยืมเท่าไหร่ คิดดอกแพงมาก <laughs> เขาคิดดอกแพง คนไข้ที่ไม่ได้รับการรักษาจะมีคนนึงเนาะ ที่เขาไปโรงพยาบาลอื่น รักษาละแปดคน ก็รอทำ quest เสร็จเราก็จะได้ตังค์นะคะ อันนี้ก็แค่รอเวลา ชิวๆอยู่ช่วงแรกๆ เขาเป็นอะไรมา เดี๋ยวมาดูกัน เชื้อราที่เล็บ น้ำกัดเท้า อ่ะ วินิจฉัยแยกโรคค่ะ อ่ะ ให้ทายว่าเป็นเชื้อราที่เล็บ จะวินิจฉัยถูกไหม เพราะว่าตั้ง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นู่น ราคาเท่ากันเนาะ ได้เงินเท่ากัน เชื้อราที่เล็บเลย อ๋อ ต้องไปตรวจเนื้อเยื่อเนาะ ต้องไปตรวจเชื้ออะไรแบบเนี้ย ตรวจก่อน โอเค เขาก็จะมาทำให้นะคะ เขาจะมาตรวจให้ อ่ะ อันนี้ก็ที่เพาะเชื้อ สรุปเขาเป็นไรอะ อ่ะ ก็กลับไปหาหมอ กลับไปหาหมอเช่นเดิม สรุปเป็น อ่ะ เชื้อราที่เล็บจริงๆด้วย ตอนนี้ก็ยังเงียบสงบอยู่เนาะ เพราะว่าไม่มี อ๋อ เราไม่มีรถโรงพยาบาลก็เลยแบบ อ่า ทำที่แผนกฉุกเฉินยังไม่ได้ โอ้ย ยังไม่มีคนไข้ทางห้องแผนกฉุกเฉินเนาะ จะมีก็แต่แบบ เอ่อ คนที่ล้ม ล้มป่วยในโรงพยาบาลเนี่ย ประมาณนั้น ถ้าจะซื้อรถพยาบาลก็แพงมาก อย่าเพิ่งดีกว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปจ้ะ โอ้ย อีกคนเดียวเองก็จะถึงสิบห้าจะทำ quest เสร็จ ตอนกลางคืนก็ไม่มีคนก็จะแบบเหงาๆเงียบเหงาหน่อย อ๋อ ลืมทำทางเดินให้เขา เพราะว่าถ้าไม่ทำทางเดินเขาจะไม่มาทำความสะอาดให้เรานะคะ ใช่ๆ เรายังไม่ได้ทำทางเดินตรงนี้เนาะ เขาจะไม่มาทำความสะอาดให้เรา ข้างบนก็เหมือนกัน เขาจะทำแค่ในห้องนะคะ เขาจะไม่มาทำทางเดิน อ้าว ตรงนี้ลืมใส่ประตู รายรับรายจ่ายเราอยู่ที่เท่าไหร่ต่อวันหนึ่ง โหย รายรับเราติดลบอะเธอ ไม่เป็นไร เพราะเรายังมีคนไข้น้อยอยู่ อ่ะ แก้ตัวไป วันที่แล้วเราติดลบเยอะมากเลยอะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้าง เราต้องมาดูรายรับตรงนี้ <laughs> ซึ่งตรงนี้ติดลบค่ะ สี่พันสามร้อย ตอนนี้ดาวของเราอยู่ที่สามดาวนะคะ โอเค ต่อไปคนไข้จะมา ยี่สิบเจ็ด คน อ่ะ เยอะแน่จ้ะ โอเคมาแล้วคนแรก เป็นอะไรมาหรือ อ่อนเพลียเรื้อรัง ถ้าไปทางแผนกศัลยกรรมเนี่ยจะเร็วกว่านะ ไปไหม เดี๋ยวส่งตัวไป โอเค แต่ว่าถ้าเขาไปศัลยกรรมมา เดี๋ยวเขาก็ส่งตัวกลับมา ตรวจโรคเสร็จเรียบร้อย เขาจะไม่มียาประมาณนั้นนะคะ เขาจะมียาแค่แผนกเฉพาะ แผนกนี้มียาแบบนี้ แผนกนี้มียาแบบนี้นะคะ การวิ การวินิจฉัยที่ซับซ้อน ดังนั้นควรทำเองเหรอ โอเค ตรวจ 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 ตรวจให้หมด ดังนั้นตรวจให้หมดค่ะ ถ้าซับซ้อนแล้วก็ ถ้าไส้ติ่งอักเสบนี่ไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> ไม่ได้นะ ยังสร้างแบบ เอ่อ ว้าย เงินติดลบ <laughs> ยังสร้างห้องผ่าตัดไม่ได้ อย่าพึ่ง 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 อย่าพึ่งทำอะไรเกี่ยวกับผ่าตัดนะจ๊ะลูก อย่าพึ่งมีคนเป็นอะไรเยอะแยะนะ เดี๋ยวรักษาไม่ได้ เดี๋ยวได้ไปโรงพยาบาลอื่น ตอนนี้เงินติดลบค่ะ สองพันหก เฮ้ย มันก็เป็นแรกๆอะนะ ช่วงแรกๆมันก็ต้องติดลบบ้างเป็นธรรมดา โอเคค่ะ อี พี นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ อี พี หน้าจะมีอะไรเพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Kanya Gaming ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ